สวัสดีครับชาวพัฒนาชุมชนทุกท่านนะฮะนี่คือ
เดี๋ยวกูไม่ให้เบียร์ไหน
บรรยากาศการเก็บถั่วพร้าของชาวนพต อำเภอจอมพระนะฮะ
ได้แล้วเหรอ
ถามว่าเราเก็บไปทำไมถั่วพร้า อันนี้เราเก็บไปทำปุ๋ยหมักฮะ ด้วยมันมีเหตุจำเป็นครับเพราะว่าที่ดินของผู้ใหญ่บ้านตาบอด เขาจะมีการถมที่ฮะ ตรงนี้เห็นไหมฮะคูดิน จะมีการปรับแต่งพื้นที่ พวกเรา ชาวนพตจอมพระก็เลยเล็งเห็นประโยชน์ครับ ถั่วพระ เอาไปทำประโยชน์ได้คือการทำปุ๋ยหมักครับ เป็นวัตถุดิบชั้นดีครับผม นี่ฮะก็มีชาวบ้านมา ให้กำลังใจด้วยครับผม <laughs> นะที่เราเห็นอยู่ฮะคุณชาลีครับ คุณชาลีว่ายังไงบ้าง very hot โอ้โห ชาลี very hot
แต่แสกไอ้เนี่ยแล้วมันหอดถอดได้ละเถื่อ
อ๋อ ยิ่งกว่าหมวยโซฮอตนี่ โอ้ว่าไงฮะ ชื่ออะไรครับ
สบายดีค่ะ
เอาซื้อคนจะได้ซื้อสบายดีบาทนี่
นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย
ดีแล้ว
แม่นางอุไลครับอันนี้แม่นางอุไลเด้อนี่เด้อ
ใส่
เออ
ซื้อ
แม่นางอุไลไปพอย่ำใดเห็นว่าผมแดงๆนี่ละแม่เล่ารถเออ อันนั้นหัวนั่น
ไปหรอก
ว่าแม่นเพียลงนี่คือแดงในหัวก็ได้ ให้ก็ทั่วผ้าเนาะสู
บ่แม่น
เออ
เพียลงเลยแดง
เอาครับสำหรับวันนี้ขออัปเดต กิจกรรมของนพตจอมพระเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ลงมา